ออกซิงเกิลใหม่แล้ว ก้อย ชาลินี อดีตนางเอกหมอลำ วงสาวน้อยเพชรบ้านแพง กับวงศิลปินภูไท ตอนนี้เป็นนักร้องอิสระ ได้ออกเพลงใหม่ซิงเกิลใหม่แล้ว เพลงยังฮักเขาอยู่บ่ ซึ่งเพลงนี้แต่งโดยแจ๋ม พลอยไพลิน นักร้องชื่อดังเพลงนางเอยนะคะ กำลังแต่งนะคะ กำลังจะหาพระเอกนะคะ กำลังเริ่มถ่ายมิวสิกวิดีโอแล้วค่ะ เราก็รอชมกันต่อไป รอฟังกันต่อไปนะคะว่าผลงานเพลงฮักเขาแล้วบ่ของก้อย ชาลินีจะเป็นยังไง จะปังหรือจะเป็นยังไงนะคะ เรารอดูกันต่อไปค่ะ รอฟังกันต่อไปค่ะ